Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษก็ได้นะฮะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมปิดคอมอะไรจะไปนอนเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็นึกอะไรขึ้นมาได้แล้วก็เลยอยากจะมาบันทึกไว้สักหน่อยหนึ่ง นะฮะ คือตอนนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่าเพราะเรามีความสุขได้ทุกวัน นะครับ มันเกิดขึ้นมา จากว่าสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะผมก็มีโอกาสได้คุย กับเพื่อนนะฮะ คนหนึ่ง ซึ่งจริงๆเราก็ ไม่ได้สนิทมากๆแต่ว่าก็รู้จักกันดีพอสมควรมาตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ ก็จริงๆก็ประชุมกันแหละฮะคุย conference call กันประชุมเรื่องงานกันอะไรแบบเนี้ยนิดหน่อยนะฮะ แล้วพอตอนท้ายๆเนี่ยก็เริ่มคุยเล่นกันนะก็ชวนคุยถึงตอนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อนผมบอกว่าก็ติดตามมาตลอดนะหมายถึงว่าติดตามคือก็เห็นข่าวผมเห็นอะไรผมเนี่ยมาเรื่อยๆนะฮะ ก็บอกว่ารู้สึก ก็ดีใจนะที่เห็นเหมือนกับทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลยอะไรแบบเนี้ย แต่เพื่อนผมพูดมาประโยคนึงบอกว่า แต่ว่า ขออนุญาตใช้คำที่เพื่อนเรียกก็บอกว่ามึงดูไม่มีความสุขนะฮะ ผมก็แปลกใจนิดหน่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยคิด ว่าหน้าผมไม่มีความสุขเวลามันไปอยู่ตามโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้ว อีกสัก2วันถัดมานะฮะ ผมก็ได้เจอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งคนนี้เป็นเพื่อนสนิทนะฮะผมก็เลยถามเพื่อนคนนี้ว่าแบบเฮ้ยปกติกูดูไม่ค่อยมีความสุขเหรออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนผมก็ตอบว่าอ้าวเพิ่งรู้เหรอนึกว่ารู้นานแล้ว นะฮะแล้วผมก็ถามอ้าวทำไมถึงพูดอย่างนั้นน่ะหมายถึงว่าทำไมถึงคิดว่า ผมไม่มีความสุขล่ะนะฮะ เพื่อนผมบอกว่า ผมเนี่ยเหมือนกับใช้ชีวิต อยู่กับ ข้างหน้าตลอดอะคือเหมือนกับ ทำเรื่องนี้เพื่อให้มันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะต้องไปทำอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยเพราะชีวิตผมมันจะเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสมอ แล้วก็เพื่อนผมบอกคำหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันจริงมากคือ ผมบอกว่าพออยู่ในชีวิตโหมดนั้นน่ะ เราจะละเลยสิ่งเล็กๆรอบๆตัวไป ไม่ใช่สิ่งเล็กๆสิต้องใช้คำว่ารายละเอียดรอบๆตัวไป นะครับ พูดง่ายก็คือว่า อะไรบางอย่างที่เราควรจะเห็นเรากลับไม่เห็นอะไรบางอย่างที่เราควรจะ appreciate เรากลับไม่ appreciate อีกสัก2วันถัดมาผมก็ กำลังจะออกไปจากบ้านกำลังจะไปทำงานนะฮะคือช่วงนี้ผมก็ไปออฟฟิศตลอดนะวันนั้นคุณแม่ตื่นเช้านะฮะผมกำลังจะออกก็ทันเจอคุณแม่พอดีคุณแม่ผมก็ นั่งอยู่ที่ริมระเบียงแล้วก็กำลัง ทานอาหารเช้าของท่านอยู่ ผมก็เลยไปนั่งคุยด้วยแป๊บหนึ่งเพราะยังมีเวลาอยู่นะฮะ แม่ผมเนี่ย ผมก็พยายามเล่าเรื่องงานเรื่องอะไรให้ฟังนะเรื่องสารพัดงานของผมตอนนี้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ผมเนี่ยก็ฟังนะครับแต่ว่าแม่ผมก็ตอบมาด้วย เรื่องอื่นน่ะแม่เล่าให้ฟังถึง แม่พูดแบบว่าเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ยที่แม่ดูอยู่เนี่ย มันจะมี เหมือนกับครอบครัวกระรอกอ่ะนะบ้านผมมีกระรอก มาแล้วมันก็จะมาแย่งแม่กินมะละกอแล้วแม่ก็จะต้อง บางทีก็จะให้มันกินหรือบางทีก็จะต้องห่อมะละกออะไรแบบคือเรื่องประมาณนี้นะฮะคือผมก็จำดีเทลไม่ได้เพราะหัวผมไม่ได้ฟังอยู่เลยว่าแม่กำลังพูดอะไรผมกำลังคิดเรื่องงานอยู่ ตอนใกล้ๆจะจบแม่ก็บอกว่า ลูกต้องรู้จักมีความสุขกับเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวณเวลาเดี๋ยวนี้ให้ได้ ไม่งั้นลูกจะไม่มีความสุขเลย ผมคิดว่ามันก็คงเป็นคำเตือนที่มาคล้ายๆกับเพื่อนผมมาก่อนหน้านั้นว่า บางทีเรา ผมเองอ่ะผมไม่อยากจะไปเหมารวมคนอื่นเพราะว่าคนอื่นจะไม่เป็นแบบผมเลยก็ได้คือผมเนี่ยเป็นคนที่ สมมติยกตัวอย่างพอดแคสต์อย่างเงี้ยสมมติผมพูดจริงพอดแคสต์อันดับสมมติ ranking ตกลงมาเนี่ยผมก็เครียดมากเลยนะผมรู้สึกเฮ้ยจะกลับทำไงให้กลับไปอยู่ rank เดิมให้ได้ อะไรนิดอะไรหน่อยอย่างเงี้ยผมก็จะเครียดมากแล้วก็จะพยายามอัดลงไปใส่แรงลงไปนะฮะ ทำงานให้หนักขึ้นอะไรเงี้ย พอมันได้มันก็ดีใจนะพอไม่ได้มันก็เสียใจ แล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ย มันก็สถานการณ์มันก็ยิ่งทำให้เราเหมือนกับกดดันแล้วเครียดไปอีกนะผมก็จะนอนไม่หลับอะไรสารพัด วันนี้ฮะ เปิด Facebook ขึ้นมา ช่วงนี้ผมรู้แล้วผมเป็น แบบมัน เครียดมันกดดันมากจนกระทั่งแบบ ไม่สามารถหยุดเล่นโซเชียลมีเดียได้แม้ว่าจะ คือเวลาพักควรจะพักก็ไม่พักก็เปิด Facebook อ่านอะไรเงี้ยแต่วันนี้โชคดีฮะโชคดีได้ไปเจอ Facebook ที่พี่โจธนาเทียนอัจฉริยะเขียนนะฮะ พี่โจธนาเนี่ยแกเขียน บทความเก่งมากนะฮะแล้วก็แกเขียนไว้ในเพจที่ชื่อว่าเขียนไว้ให้เธอนะครับก็คือเขียนไว้ให้ลูกอ่านนะครับ พี่โจเล่า วันนี้เรื่องสั้นเป็นเรื่องสั้นนะฮะ เล่านิทานโบราณ ให้ฟังเรื่องนึง นะฮะ นิทานโบราณเรื่องนี้กล่าวถึงกษัตริย์โซโลมอนในอดีตนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจฉลาดแล้วก็ร่ำรวยมาก วันหนึ่งกษัตริย์ก็อยากจะทดสอบเสนาบดีผู้จงรักภักดีนะฮะ โดยให้ลองออกแบบงานที่ต้องบอกว่า เหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ กษัตริย์โซโลมอนนี่ให้เสนาบดีไปหาแหวน นะฮะ ที่กษัตริย์เองคิดว่ามันไม่มีทางมีหรือในโลกนี้แต่ลองอยากทดสอบดูนะครับ กษัตริย์ตรัสว่า ไอ้แหวนวงนี้นะที่ให้เจ้าไปหามาเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่มีความสุขสุดๆเห็นแหวนวงนี้ เขาจะต้องเศร้าในทันที และถ้าคนที่กำลังโศกเศร้าอยู่ เห็นแหวนวงนี้จะต้องมีความสุขขึ้นมาในทันใด กษัตริย์โซโลมอนอธิบายถึงแหวนที่ต้องการและบอกว่าอยากใส่แหวนนี้ในงานพิธีสำคัญอีก6 เดือนข้างหน้า เราลองฟังโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับ แหวนวงนี้ นะฮะ คนที่เห็นถ้ามีความสุขอยู่นะครับต้องเศร้าในทันที ในขณะเดียวกันแหวนวงเดียวกันนี่แหละนะฮะ ถ้ามีความโศกเศร้าอยู่ จะต้องสุขขึ้นมาในทันที ทันทีด้วยนะ เสนาบดีก็พยายามหาแล้วหาเล่าก็หาแหวนนี้ไม่เจอสักทีนะครับ จนคืนสุดท้ายก่อนพิธีสำคัญเขาเดินอยู่แถวแหล่งเสื่อมโทรมที่ยากจนที่สุดของเยรูซาเล็ม และบังเอิญไปหยุดที่หน้าร้านค้าเครื่องประดับแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็นึกขึ้นได้เลยเอาแหวนทองเกลี้ยงวงหนึ่งขอให้ร้านสลักคำไว้บนแหวน เสนาบดีเดินทางกลับมาทันเวลาสำคัญพอดีนะครับเวลาพิธีพอดีแล้วนำแหวนวงนั้นถวายแก่กษัตริย์โซโลมอน เมื่อกษัตริย์ดูที่แหวน ก็เห็นคำสี่คำที่เขียนว่าแกมซียาวาอผมอ่านผิดแน่นอนนะครับผมสะกดให้ฟังดีกว่า G A M Z E H Y A apostrophe แล้วก็ A V O R นะฮะ แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า this too shall pass แล้วมันก็จะผ่านไป เป็นแหวนที่ทำหน้าที่ อย่างที่กษัตริย์ปรารถนาไว้ทุกประการ พี่โจสรุป สั้นๆบอกว่าไม่ว่าวันนี้จะเป็นวันดีแค่ไหนหรือเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายแค่ไหน ในที่สุดมันก็จะผ่านไป ถ้าวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆเราก็ควรจะอยู่กับมันชื่นชมและรู้สึกดี กับสิ่งหรือคนที่อยู่ตรงหน้าก่อนที่มันจะผ่านไป แล้วถ้ามีเรื่องอะไรร้ายๆช้าหรือเร็ว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเช่นกัน สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะมี ความสุขหรือความทุกข์อยู่ This too shall pass เป็นสิ่งที่เป็นความจริงเป็นสัจธรรมของโลก คำนี้ก็เป็นคำที่แม่ผมชอบพูดตั้งแต่ผมเด็กๆ แต่ผมไม่เคยเข้าใจเลยจนกระทั่ง โตมา ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์ที่มันตึงเครียดแบบนี้เหลือเกินเนี่ยผมกลับพบว่า1สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตึงเครียดมากนะฮะ งานก็เครียดทุกอย่างก็เครียดไปหมดมีเรื่องที่หนักใจทุกวันเนี่ย โมเมนต์ที่ดีที่สุดของผมเนี่ยนะฮะ มันคือโมเมนต์ที่ ผมได้ดื่มกาแฟตอนเช้า แล้วก็ นั่งมอง ต้นไม้ ต้นที่แม่เคยบอกว่ามีกระรอกปีนอยู่นั่นแหละนะฮะแล้วมันก็มีกระรอกมาจริงๆด้วยนะฮะ แล้วผมรู้สึกว่า จริงๆเราไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมากเกินไป เรา กังวล กับอนาคต ที่ยังไม่มาถึงมากเกินไป เรายึดติด กับอดีต ที่อาจจะเคยดีมากเกินไป แล้วก็กลัวว่าอนาคต มันอาจจะไม่ดีเหมือนเดิม หรืออาจจะกลับกันหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่เรามีความสุขได้เลย คือความสุข ที่อาจจะเล็กน้อย เดี๋ยวนี้ เพราะเรารู้ลึกๆอยู่แก่ใจแล้วว่า this too shall pass เราทุกคนต่างมีแหวน วงนั้นใส่อยู่ที่ไหนสักแห่งในใจเรา ถ้าเราระลึกถึงเรื่องนี้ได้ตลอดเวลา บางที เราก็มีความสุข ได้ทุกวันเหมือนหัวข้อของพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ This too shall pass แล้วมันก็จะผ่านไป ขอบคุณและสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.